สปสช.เปิดรับฟังความเห็นร่างประกาศกองทุนบัตรทองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากผู้ให้บริการสุขภาพทุกระดับเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาระบบบริการให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ นายแพทย์เจเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นประธานเปิดประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อร่างประกาศการดำเนินงานและการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากผู้ให้บริการสุขภาพทุกระดับซึ่งสปสช.จะนำไปประกอบปรับปรุงร่างประกาศการดำเนินงานเพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพิจารณาก่อนที่จะมีการประกาศบังคับใช้ดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ นายแพทย์สุพันธ์ศรีธรรมาประธานกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานสปสช.บอกนะคะว่าการรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ได้รับข้อคิดเห็นหลายอย่างจากผู้ให้บริการสุขภาพโดยจะรวบรวมทั้งหมดไปจัดทำเป็นข้อเสนอให้การบริหารจัดการกองทุนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและระบบการให้บริการที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะรับฟังรวมอาจจะไม่เห็นประเด็นชัดเจน แต่วันนี้เราก็พยายามจะแยกออกมาเพื่อให้ตัวหน่วยบริการเองที่อาจจะยังรู้สึกมีประเด็นปัญหา โดยเฉพาะการออกแบบจัดสรรของเราเนี่ยได้สะท้อนปัญหา และสปช.เราก็จะไปดูว่าภายใต้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยเราจะสามารถกำหนดกฎเกณฑ์กติกาอย่างไร เพื่อให้หน่วยบริการเนี่ยสามารถให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่เกิดผลกระทบในทางที่ไม่ดีต่อพี่น้องประชาชน